แม่ทำไงเนี่ยเลยไปงานบอกแน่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 มือวะมือวะเจ๊จอบจอบจอบอีอีไอเนี่ยไปเฮลสีบกร้องพี่น้องว่ามันอยากกินบกรองบกรอง
บอล
อ่าขออนุญาตครับต่อไปหมายเลข 29 ครับ
หมายเลข
เก้าชุมชนหนองปรือ ชุมชนหนองปรือ
เอาว่าตัวนี้ครับที่ขึ้นอยู่เมื่อกี้นะครับ ยังลังเลลังเลอยู่นะครับ จะลงไม่ลงก็ขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ลังเล แต่ไอ้การลังเลลีลาเนี่ยบางทีถูกใจกรรมการนะอ้าวอีกตัวหนึงขึ้นแล้วว้ายพอขึ้นปั๊บถูกยิงสกัดเลยครับ
โอ้
พวกวิชาชีพยิงครับ ผมเห็นกระตาเลยครับ ผมเห็นกระตาเลยครับเจ้าที่ตำรวจสกัดจับเลยครับ มันวิ่งไปตรงทางรถไฟครับ มันจะคอยปล้นรถไฟแล้วขับหนีครับนี่ปล้นเอารถไฟขับหนี
อันนี้เหมือนรีบวิ่งหรือเปล่า
มันวิ่งไกลแต่เนาะมิจฉาชีพ
อันนี้รีบรีบรีบเกิน
วิ่งเก่งกับคนวิ่งว่าวนี่เนาะเออ
อ่าตอนนี้ธงธงแดงโบกธงแดงโบกธงแดงโบกหมายถึงอะไรให้ระวังรุย
เตรียมพร้อม
อ๋อเตรียมพร้อมนี่เป็นทีมอะไรนะนี่ขึ้นทีมที่ที่จะขึ้นเป็นทีมอะไรผมลืมไป
นู่นนู่นนู่นดูดีๆว่าอ่ะ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์ใครเนาะจอดอยู่ตรงนี้น่ะเนาะ
เออระวัง ระวังว่าวทับมอเตอร์ไซค์แบนเนอะ
นู่นนู่นจะขึ้นอีกแล้วนู่นลูก
หมายเลขอะไรคะ อ๋อไม่กรรมการบอก
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ประกาศเด็กน้อย ชื่อโอชิโรเบิร์ตต้นกล้า รถลำไปมาศจะกลับบ้านแล้วนะครับ ขอให้มาหาแม่ด่วนเลยนะครับ จุดที่ประชาสัมพันธ์นะครับ
โอชิ
เด็กชายอะไรนะ โกชิ
โอ ได้ยินว่าโอชิ
โอชิโรเบิร์ตอะไรเนี่ยมีสองคนเหรอ
ครับ พ่อแม่จะกลับบ้านแล้วครับ
นั่งลง
โอชิเอ้ย
เออ
แม่จะกลับบ้านแล้วเออ
ไหนเห็นแล้วนี่โอ้เจอแล้ว
โอ้นี่เจอแล้วนี่ มาไหนคนไหนโอชิยกมือดิ
ไอ้นาย
คนไหนโรเบิร์ต
เออ ไปบอกแม่นายเนี่ยเอาตังค์มาให้ลุงคนละพัน
โอ้ยเนาะ
เห็นแกได้
นู่นเด้อทีมลูกบ้านดอน Channel ยืนไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอยู่พู้น
ตัวประกาศเจอตัวจะเอาตังค์
ต่อไป
ข้าวก็บ่ทันได้กินแต่เช้าพี่น้องเอ้ยคนเบิ่ง YouTube เพิ่นหลายแล้ว
ว่าวครับ
ฮัลโหล
ครับ
คนเบิ่ง YouTube เพิ่นมื้อนี้สองพัน
กำลังตั้งลำอยู่นี่นะครับ
กว่าคนพู้น
มันเป็นว่าวที่
ฮัลโหล
ที่เท่าไหร่ครับกรรมการขอเวลาแป๊บหนึ่งครับกรรมการใกล้จะมา
ไปขาฟิวคาง
อ่า ต่อไปนะครับ หมายเลข 23 นะครับช่างโก้กำลังจะขึ้นครับ
เอาช่างโก้ทีมช่างโก้ครับเตรียมพร้อมขึ้นไปแล้วครับ ทีมช่างโก้เป็นช่างสยาง <laughs> สบาย ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหา แขนไม่หัก แต่เราเอียงซ้ายครับ
โอ้ลมมันแรงเนาะ
เอียงนี่เป็นลีลา
พระพุทธเจ้าช่วย
เออลีลาเป็นรูปเป็นรูป
เออ รูปพระพุทธเจ้า
เอาเป็นรูป เออรูปพระพุทธเจ้า โอ้โห นี่เนี่ยบุญบารมีบุญบารมีพระพุทธเจ้านะครับที่จะทำให้ว่าวตัว
พระพุทธเจ้าช่วย
โอ้
นี้ขึ้นสง่างามเออนี่
นิ่งเลย นิ่งเลย
นี่
ดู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 
งาม
อันนี้จะลง
เออนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นต่อไปนี่
ก็ไม่ลงลูก อันนี้เหมือนจะลงแต่ก็ไม่ลงนะ
ว่าวแต่ละตัวจะต้องมีรูปพระพุทธติดอยู่ จะเป็นบารมีสูงส่งไม่ให้ตกหล่น ต้องเป็นอย่างนั้นนะมั้งนี่
มี ใช่ มีเสียงอะไรเสียงธนูดังนะ
ว่าวใครขึ้นตั้งลำสูงสูงนี่ยิ้มได้เลยครับ กรรมการเขาก็ให้คะแนนตามความที่เขาเห็นครับ ติดลมอยู่ดีอยู่นานตามเวลาที่เขากำหนดก็ได้คะแนนสูงครับ
เอ่อ ต่อไปครับ หมายเลข 32 ครับ
สามสิบสองทีมงานระบองตะ
ทีมงานพิตะ ทีมงานพิตะครับระบองตะ
อ้าวคุณ
ว่าวตัวต่อไปครับ ทีมงานพิตะโอ้พนักงานวิ่งอะไรมาแท้.